สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใบเฟิร์นตอบชัดความสัมพันธ์นายณภัทรน่ารักสดใสจนถือว่าเป็นคู่จิ้นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆลุ้นให้เป็นคู่จริงเพราะทั้งคู่มีเคมีเข้ากันสุดๆสำหรับคู่พระนางใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับนายณภัทรซึ่งทั้งคู่เคยเล่นละครเล่นภาพยนตร์ด้วยกันหลายต่อหลายเรื่องทำเอาแฟนๆอินหนักมากซึ่งล่าสุดสาวใบเฟิร์นได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่แฟนๆจิ้นและเชียร์ให้คบกันจริงๆว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์กับหนุ่มนายนั้นมันยังไงกันแน่ก็ดีใจที่แฟนๆชื่นชมคู่เราทุกวันนี้คือสนิทกันมากๆเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตลอดเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วไม่ได้ดับฝันแฟนๆแต่พวกเราเป็นเพื่อนกันจริงๆสนิทกันถึงขั้นมองตาก็รู้ใจเดาออกมาเลยว่าณตอนนั้นเราอยู่ในอารมณ์ไหนเฟิร์นยืนยันไม่มีทางจีบแน่นอนมันเลยจุดเกินคำว่าชอบไปแล้วมีแต่ความหวังดีให้กันจริงใจคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันแค่นั้นจริงๆส่วนประเด็นที่แม่หมูชอบเข้ามาแซวคอมเมนต์บ่อยๆก็เป็นเรื่องปกติมีรูปคู่หรือรูปเดี่ยวเดี๋ยวแม่ก็มาคอมเมนต์ให้ตลอดแม่น่ารักกับเฟิร์นมากอยากให้ข้ามเรื่องจีบหนูเป็นลูกสาวอีกคนง่ายกว่าทุกวันนี้ก็ยังโสดไม่เหงาค่อนข้างลงตัวอยู่กองทำแต่งานทุกวันตลอดไม่มีเวลาคิดเรื่องแบบนี้เลยงานนี้แฟนๆคู่จิ้นคงจะลุ้นไม่ขึ้นแล้วล่ะค่ะแต่ถึงจะไม่ใช่แฟนกันแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เนาะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ